หญิงชายใดฝันเห็นเครื่องประดาน้ำหรือชุดดำน้ำของมนุษย์กบ หรือได้สวมใส่ลงไปประดาน้ำหรือดำน้ำ ทายว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานโดยไม่คาดฝัน เลขเสี่ยงโชคลงทุน สี่เจ็ด หกเจ็ด สองสี่เจ็ด สองหกเจ็ด สองเจ็ดหก ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ